เวลาไปวัดน่ะ นั่งพับเพียบพนมมือบ่ได้ค่ะ บ่ไปวัดมาตั้งห้าหกปีนะคะ จนเขาเจ้าว่าคำเจียงคือบ่ไปใส่บาตรหาแม่ บ่นั่งบ่ได้อยากอายคน <laughs> แต่ว่าทุกมื้อนี้นั่งได้จ้านั่งพนมมือพับเพียบได้ แต่มีบางครั้งก็พลิกซ้ายพลิกขวาเล็กน้อยก็บ่เป็นหยัง จ้าก็ดีกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนไม่สามารถนั่งได้เลย จ้า นั่งนี่ก็คือลุกบ่ได้ แต่ต้องนอนนอนอยู่วัดก็นอน <laughs> ชีวิตโอ้โชกโชนมาหลาย
อันเลย เออ
ปวดแฮงค่ะยอมรับว่าปวดทั้งเที่ยวไปใต้ก็ไปซื้อยาอยู่ภาคใต้
อืม
หมู่ส่วนไปเอาทุเรียนอยู่ภาคใต้ก็ไปซื้อยาแก้ปวดอยู่ภาคใต้
อืม
ขึ้นเหนือก็ไปซื้อยาแก้ปวดอยู่ภาคเหนือ
ไปเฮ็ดอีหยังล่ะอยู่ภาคเหนือ
ไปหาเล่นนี่แหละค่ะแล้วก็ไปนวดให้ลูกค้า
<laughs> ไปทุกภาคเลย
จ้าไปทุกภาคค่ะเมื่อสมัยอดีต
ก็เลยมาพ้อของดีอยู่ภาคอีสานนี่ล่ะว่าติ
จ้าแต่แต่ว่ามาพ้อนี่อยู่บึงกาฬแล้วนี่ล่ะ
เออ
ที่แรกก็บ่เชื่อน้องเด้อน้องละว่ามันเป็นตัวซ่อม ตัวซ่อมปลายประสาทและเส้นเอ็นได้ยายเจียง
เออ
ยายเจียงนี่ ปลายประสาทอักเสบมา บ่มีเงินไปขันน็อตใส่ข้อดอกจากข้ออยู่นี่ บ่มีเงินอีหลีเมียฝรั่งว่าไปขันมาโรงพยาบาลเอกชนน่ะ
<laughs> ขันน็อต
สามแสน
เออ
ผ่าตัดใส่เหล็ก
ขันน็อตเออ
คอโอ้บ่มีเงินฮอดสามแสนดอกจ้ะแต่ทุกวันเนี้ย ก็ดีขึ้นดีดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่านั่งนั่งยองๆก็นั่งได้
เออ ว้าวโอเคเลยอ่ะ
ยกขาใส่กางเกงก็ยกได้
อืม
แล้วก็สามารถกลับมาวิ่งได้
ว้าววิ่งได้อีก
ค่ะสามารถแล่นออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆได้แต่ก่อนแล่นบ่ได้เด้อค่ะแล่นออกกำลังกายบ่ได้เลยคือมื้อใดถ้าไปแล่นน่ะ ก็คือลุกบ่ได้เลยตื่นขึ้นมาจะไม่สามารถลุกได้เลยเพราะว่า
โอเคมากๆเลยอ่ะ
เฮาเป็นกระดูกทับเส้นหมอนรองนั่งกระดูกเสื่อม
อืม
หมอนรองนั่งกระดูกอุ้มเชิงกรานถ้ากระดูกทับเส้นมันก็จะมีตั้งแต่ ต้นคอจนฮอดกระดูกก้นกบชิ้นสุดท้าย
อืม
เฮาบ่รู้ว่าเฮาจะเป็นจุดใดแต่ตัวของของคำเจียงนี่เป็นที่หมอนรองนั่งกระดูก
อืมอืม
หมอนรองนั่งกระดูกที่ก้นกบ
อืม
ซึ่งรักษายาก
อืม
ค่ะยากที่สุด
ดีใจด้วยที่ดีขึ้นอืม
อาจจะทำให้เราพิการได้
อืม
แต่ว่า ซุมื้อนี้สามารถกลับมาย่างได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
หนูว่าดีใจที่ มีตัวซอยรักษาหนูหายหายปวด ปวดมาตลอด บางครั้งก็ท้อไปเลยเด้เอาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาปวดหรือว่าจะเป็นมะเร็ง
เออ โอ้ยานเป็นมะเร็งปวดหลาย
<laughs> จ้ะปวดหลายหรือว่าหรือจะเป็นมะเร็งกระดูกคิดไปก่อนล่วงหน้า
อืม อืม ตอนนี้โอเคแล้วอืม
โอเคล่ะค่ะเซาปวดอีหลี
เออ เออ